แทนตะวันทัดเดโอลี่มายอลี่แม็กเจลลี่และสุภเสกสินเจริญวัฒนาค่ะ เชิญสุภเศษค่ะรับถ้วยจากท่านประธานด้วยนะคะ นะคะให้กับรางวัลชนะเลิศประเภทชายคู่ ในรายการเยาวชนนานาชาติ PTT ITF Junior Grade 4 ค่ะ ได้แก่ศิวณัฎฐ์ อุ้ยตยกุลและศุภวัฒน์ แซ่อุ้ยค่ะ เชิญค่ะ
ขอขอบคุณสมาคมครับที่จัดรายการดีๆแบบนี้ขึ้นมา ขอขอบคุณสปอนเซอร์ DUNLOP ขอบคุณ partner ที่ช่วยกันจนได้แชมป์อีก ก็ขอขอบคุณโค้ชแล้วก็เทรนเนอร์ทุกคนครับ
ขอขอบคุณสมาคมแล้วก็ปตท ขอขอบคุณโค้ชแล้วก็พี่บอลบอยกรรมการแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ partner ขอบคุณครับ